ใครเป็นสายเล่นก้อนมือใหม่ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Cab Sim หรือ Cabinet Simulator ซึ่งเป็นตัวจำลอง Cabinet ของแอมป์กีตาร์โดยปกตินะครับเราจะเสียบแอมป์เข้ากับหน้าตู้ แต่ในสถานการณ์บางแห่งที่ไม่มีตู้แอมป์เราก็หนีไม่พ้นระบบ พี เอ ที่ต้องเสียบเข้ามิกเซอร์ ซึ่งเสียง clean ตามปกติก็พอถูไถไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเสียงแตกก็อีกเรื่องหนึ่งไปลองฟังในคลิปเสียงนี้ครับ